สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ตัวแทนจากบริษัท TrusCo Resolution นะคะ TrusCo Resolution นะคะ เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายกลุ่มสินค้าที่เป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์นะคะ ซึ่งบริษัทของเราเนี่ยมีจำหน่ายอยู่หลักๆ สาม กลุ่มสินค้าด้วยกันนะคะ อันดับแรกก็คือจะเป็นกลุ่มอลูมิเนียมโปรไฟล์นะคะ อันดับต่อมาจะเป็นอลูมิเนียม pipe frame แล้วก็ในส่วนของอลูมิเนียม V slot นะคะ ซึ่งกลุ่มสาม Product ทั้งทั้งสาม Product นี้ค่ะ ของเราก็เป็นการฉีด extrusion ด้วย process extrusion แล้วก็ anodize เองนะคะ ซึ่งนอกจากนั้นเองอะค่ะของเราก็ยังมีในส่วนของบริการหลังการขายด้วยนะคะ นอกจากว่าเราจะขายในกลุ่มสินค้าพวกนี้แบบจำนวนเต็มเส้นนะคะ เราก็ยังมีบริการตัดตามขนาดที่ลูกค้าต้องการ นอกจากนั้นเองอะค่ะ ก็ยังมีบริการรับ ถอดแบบออกแบบนะคะ เทียบ part นะคะ ประกอบติดตั้งหน้างาน แล้วก็มีในส่วนของ after sale นะคะถ้าเกิดว่าจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันชัดๆ ก็อย่างเช่นตัว robot นะคะ โปรไฟล์สามารถเอามา apply นะคะทำเป็นตัว Machine Cover นะคะ อย่างที่ท่านเห็นอยู่ นอกจากนั้นเองเนี่ยในกลุ่มสินค้าสินค้า V-Slot ของเรานะคะ ก็เอามา modify ใช้กับตัว Automation Automatic Gripper ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะคะที่เราเอามาจัดแสดงวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Display ตัวนี้ก็ทำมาจากสินค้าที่เรามีจำหน่ายอยู่นะคะ จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะในการที่รับรองลูกค้าหรือจะเป็นตัวโต๊ะทางด้านนั้นนะคะ ก็มีการเอามาประกอบโชว์ให้ลูกค้าดูว่าจริงๆเนี่ยสินค้าของเราเนี่ยนอกจากจะทำในงานอุตสาหกรรมแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเเขาเรียกว่าเป็น work table นะคะ safety fence นะคะ machine cover ก็ยังสามารถเอามา apply ในการใช้ในโรงงานทั่วไปปกติได้ด้วยนะคะในส่วนของตัวอลูมิเนียม pipe frame เองอะค่ะ ตัวนี้เราก็มีการเอามา ประกอบเป็นตัว robot จิ๋วให้ดูด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้ากลุ่มที่ใช้ก็จะเป็น automotive นะคะ เอามาทำเป็นพวก shelf shooter นะคะ หรือจะเป็นรถเข็นนะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าสินค้าของเราเนี่ยสามารถเอามา modify นะคะ ใช้ได้ในไม่ว่าจะในอุตสาหกรรมหรือว่าชีวิตประจำวัน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่เรานะคะ จะเป็น ไลน์ แอดนะคะ แอท trusco นะคะ หรือว่าจะเป็นที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท trusco resolution ดอท คอม นะคะ ได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นที่ Facebook Fanpage ด้วยนะคะ ก็จะเป็น TrusCo Resolution Aluminum Profile ค่ะ สินค้าของเราเนี่ยเนื่องจากว่าทั้งผลิตแล้วก็จำหน่ายเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีในส่วนของสินค้าที่เป็นงานสต็อกทั้งหมดนะคะ สินค้าพร้อมจัดส่งมาตรฐานญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของ cost saving ได้ด้วยค่ะ